สวัสดีครับ อยู่กับผมนายพลรื้อแหลกนะครับ วันนี้เราไม่ได้มารื้อ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับดิสเบรกกับดรัมเบรกมันแตกต่างกันยังไง คือต้องพูดก่อน เมื่อก่อนที่ผมไปอ่านในอินเทอร์เน็ตอ่ะ ผมก็จะบอกว่าดิสเบรกมันดีกว่า มันเบรกได้นิ่มกว่า เบรกได้เนียนกว่า เบรกได้สั้นกว่า คือแม่งดีทุกอย่างอ่ะ แต่คือข้อเสียที่เราได้ยินก็คือ ถ้าเอาไปบรรทุกอ่ะ มันจะ เบรกไม่ค่อยดี ก็คือว่าดรัมเบรกมันจะเบรกได้ดีกว่าไงมันก็จะบอกว่าเนี่ยรถ10 ล้อเขาใส่ดรัมเบรกกันนะฮะดรัมเบรกแม่งเบรกได้มากกว่านะครับ ลงทุ่งลงคลองไอ้ดรัมเบรกเนี่ยแม่งเบรกมากกว่าแม่งพากูลงทุ่งลงคลองนะก็เป็นความผิดที่ดรัมเบรกที่เดียว นะก็คนก็จะพิมพ์ประมาณนี้คือ ผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าไอ้หาทำไมดรัมเบรกมันเสือกแย่กว่าดิสเบรกก็ไม่มีใครบอกครับ จนวันหนึ่งผมไป ทำความสะอาดไอ้ดิสเบรกทั้ง4ล้อ จนเข้าใจว่าไอ้ห่ามึงก็บอกไปตรงๆดีวะแค่ว่า อ้าวเดี๋ยวผมหยิบให้ดู เนี่ย ผ้าเบรกล้อหน้า อ่ะก็อันเท่านี้แล้วดู ดิสหลังดูผ้าเบรกดิแค่เนี้ยไอ้ห่ามันไม่มีอะไรก็แค่ว่าข้างหน้าเบรกมากกว่าข้างหลังเบรกน้อยกว่าก็แค่นั้นเองแล้วไอ้ที่รถกระบะที่แม่งลงทุ่งลงคลองก็เพราะอะไรข้างหลังมันเป็นดัมไงแล้วรถ เท่าไหร่รถกระบะบ้านเราอ่ะมันออกแบบมาให้ใส่1 ตันไงแต่คนไทยใส่อะไร2 ตัน3 ตันนะฮะ4 ตันนี่เพลาขาดนะครับก็ แล้วเป็นไงมันก็เบรกอยู่น่ะก็เพราะว่าอะไรก็แค่ว่าถ้าเบรกของดัมเบรกอ่ะคือพื้นที่คือคุณต้องไปวัดว่าพื้นที่ของดัมเบรกอ่ะ มันมากกว่าล้อหน้าแค่นั้นเองพอคุณไปเบรกรถเปล่าท้ายมันก็ปัดดิ หน้าเบรกน้อยหลังเบรกมากท้ายมันก็ปัดดิท้ายมันเบาอ่ะมันก็ปัดแล้วถามว่ารถเก๋งมีลงทุ่งลงคลองไหมมันก็ไม่มีก็เพราะว่าอะไร เพราะดัมเบรกของรถเก๋งมันทำมาอันกระตุ๋ยเดียวอ่ะอันนิดเดียวอ่ะก็คือว่าคือมันทำมาเซตให้พอดีสำหรับไว้เป็นรถนั่งโดยเฉพาะไงมันไม่เหมือนไอ้รถกระบะมันไม่ได้เกี่ยวกับดิสเบรกเลยถูกไหมก็แค่ว่าล้อหน้ามันเบรกมากกว่าล้อหลังเบรกน้อยกว่ามันก็ไม่ปัดแค่เนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับดัมเบรกเลยอ่ะแล้วงี้ทำไงแล้วถามว่าถ้าเป็นรถกระบะไง ทำไง ก็ ที่ผมคิดได้ก็คือ มีอยู่2วิธีเท่านั้นก็คือไปอัพดิสหน้าให้มันใหญ่ขึ้นก็คือว่าให้มันเบรกมากกว่าก็เท่านั้นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ที่มันพิมพ์ในเน็ตกันก็คืออะไรก็เปลี่ยนดิสหลังไงแต่นั้นมันก็คือมันเปลืองมันก็ แล้วแต่ว่าคุณจะทำแบบไหนนะครับแล้วผมมีตัวยืนยันอีกตัวหนึ่งก็คือว่าอะไร อ้าว มันไม่ได้เกี่ยวว่าเป็นดิสเบรกหรือดัมเบรกก็แม่ปั๊มเบรกอ่ะมันก็ใช้อันเดียวกันอ่ะแรงดันเบรกก็ต้องเท่ากันถูกไหมดังนั้นเป็นตัวยืนยันว่ามันอยู่ที่พื้นที่ผ้าเบรกมากกว่าว่า ข้างหน้าหรือข้างหลังอ่ะมันมากกว่ากันก็แค่นั้นเอง แล้ว ถ้าผมพูดให้ครอบคลุมเลยนะก็คือว่าอะไร ถ้าดิสเบรกมันไม่ดีจริงๆอ่ะรถบรรทุกทำไมรถประเทศที่เจริญแล้วเขาถึงใส่ดิสเบรกก็เพราะว่า ต้องพูดถึงประเทศไทยก่อนไอ้รถ10 ล้อบ้านเราหรือรถอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นดรัมเบรกหมด ก็คือไอ้ขับพื้นๆเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอกแต่ พอคนที่ไม่รู้เรื่องเส้นทางหรือไม่รู้เส้นทางอ่ะพอไปบรรทุกของแล้วลงเขาอ่ะ คือ ปรับ2อ่ะคือต้องพูดก่อนนะว่าเกียร์2ของรถ10 ล้ออ่ะมันช้ากว่าเกียร์1ของรถเล็กอีกเฮ้ยกูสับเกียร์2ลงเขาปุ๊บ ก็นึกว่ามันจะพอไงสักพักมัน <laughs> เริ่มลงเลยมันเริ่มเร็วแล้วเว้ย เบรกแช่เบรกแช่สักพักควันขึ้นครับคือดรัมเบรกอ่ะมันไม่ระบายความร้อนไงมันร้อนปุ๊บเบรกก็จะไหม้ไหม้ปุ๊บเพราะมันร้อนมันร้อนมากๆนะไม่ยางระเบิดก็ลูกปืนล้อมันละลายติดกับเสื้อเพลาเลย นะก็เลยประเทศที่เจริญแล้วก็ถึงต้องมาใส่ดิสเบรกไงแล้วเนี่ยเป็นตัวที่ ยืนยันว่าดิสเบรกไม่ได้เบรกน้อยกว่าดรัมเบรกนะ ข้อที่ดีที่สุดของดิสเบรกก็คือข้อหนึ่งก็คือว่าดิสเบรกอ่ะมันจะตั้งเบรกให้อัตโนมัติไง แล้วไอ้ดรัมเบรกอ่ะเราต้องมาตั้งเองไงแต่รู้สึกว่าผมเคยได้ยินว่าเดี๋ยวนี้มันรถเดี๋ยวนี้มัน ดรัมเบรกมันเริ่มมีการตั้งให้อัตโนมัติแล้วแต่นี้ผมไม่รู้ว่ามันมีทุกรุ่นหรือเปล่าไง เรามาพูดถึงดิสเบรกปุ๊บเอาเงี้ยข้อดีก็คือว่าต่อให้ผ้าเบรกใช้ไปขนาดไหนอ่ะมันก็จะตั้งให้เรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าผ้าเบรกจะหมดไงนั่นก็คือว่าเบรกไม่อยู่แล้วแต่ถ้าดรัมเบรกเนี่ยคุณไม่เอาใจใส่คุณปล่อยปละละเลยปุ๊บ ผ้าเบรกมันเหลือน้อยไงแล้วคุณไปเบรกไงแล้วคุณไม่ตั้งอ่ะมันก็จะไปเบรกไม่อยู่ไงก็แค่นั้นเอง ด้านความปลอดภัยนี่คือดีเยี่ยมคือมันจะตั้งให้วิต่อวิเลยที่มันสึกไปเรื่อยๆมันก็จะตั้งให้เรื่อยๆแต่ข้อเสียที่ไม่น่าให้อภัยสำหรับอันนี้ผมคิดเอาเองนะ อันนี้คือความรู้สึกของผมนะก็คือว่าดิสเบรกเนี่ยที่มันตั้งอัตโนมัติปุ๊บ น้ำมันเบรกมันจะลดลงก็เพราะว่าไอ้ลูกสูบดิสเบรกมันจะ ก็แหละค่อยๆดันดันผ้าเบรกไปไงแล้วน้ำมันเบรกมันจะมาแทนที่ไอ้ในแม่ปั๊ม ในคาลิปเปอร์เบรกอ่ะ น้ำมันเบรกก็จะลดลงไงคือต้องพูดก่อนว่าถ้าอย่างเช่น10 ล้อไงดรัมเบรกยกคันเงี้ย ก็คือว่าต่อให้ผ้าเบรกเหลือน้อยคุณไม่ตั้งเบรกแล้วหรือคุณไม่ตั้งอ่ะน้ำมันเบรกก็จะไม่ลด ถ้ามันลดก็แปลว่าเบรกแม่งรั่วแล้วล่ะนะอันนี้คือข้อดีนะครับก็คือว่าเรามองปุ๊บน้ำมันอยู่เท่านี้ไม่รั่วนะฮะแต่ถ้ามุดน้ำมันลงแปลว่าแม่งรั่วแล้ว นะนี่คือข้อดีของดรัมเบรกแล้วดิสเบรกเนี่ยเราก็ต้องมาดูตามล้อว่าที่น้ำมันมันลงเนี่ยมันลงเพราะว่าผ้าเบรกมันสึกหรือเปล่าหรือว่าแม่งรั่วนะฮะอันนี้ก็คือ สิ่งที่ควรระวังนะครับมันก็คือว่าได้ข้อดีแล้วก็ข้อเสียไปพร้อมๆกันเนี่ยนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับรถเก่าก็จริงนะครับเป็นรถไมตี้4ประตูแต่เป็นรถดิสเบรก4ล้อนะฮะถามว่ารถกระบะมันทำได้ไงวะมันเป็นดิสเบรก4ล้อรถรุ่นเก่านะฮะก็ต้องบอกก่อนว่าคนไทยนะฮะเก่งอยู่แล้ว ก็คือเอา เอาเสื้อเพลาของรถเก๋งโตโยต้าคาวรุ่นเก่าอ่ะมาใส่ มันก็มัน คือไอ้ตรงแหนบอ่ะมันฟุกพอดีไงมันเสร็จเข้ากันไงมันก็ใส่พอดีแค่นั้นเอง เก่าก็จริงแต่งได้นะฮะถามว่ารถรุ่นใหม่จะทำได้ไหมมัน คือมันต้องไปแปลงเยอะแล้วมันไปหาไอ้ดิสเบรกหลังอ่ะมันไม่มีแล้วไงเพราะรถเก๋งปัจจุบันมันก็เป็นปีกนกแล้วข้างหลังอ่ะเป็นปีกนกหมดแล้วมันก็ทำยากไงมันก็ บางทีมันก็ไปหล่อจานขึ้นมาเองทำคาลิปเปอร์ขึ้นมาเองเอามาขายเอามาสวมใส่ฮะก็แล้วแต่คุณนะครับว่า มันดีไหมหรือมันแจ่มไหมอันนี้ผมไม่รู้เพราะมันสร้างขึ้นมาเองไงแล้วมันมาใส่ข้างหลังเอาเองอะอันนี้ผมพาไปดูก่อนนะว่ารถคันนี้แจ่มยังไง นี่ครับล้อหน้าก็เดิมๆนี่ต้องพูดก่อนเนี่ยไอ้ที่เงาๆเนี่ยมันเรียกว่าจานเบรกนะฮะ แล้วไอ้เนี่ยไอ้ที่ครอบอยู่เนี่ยมันเรียกว่าคาลิปเปอร์เบรกแล้วไอ้ตรงกลางข้างในเนี่ยมันเรียกว่าผ้าเบรก นะมันก็ โล่งๆเนี่ยอากาศมันก็จะไหลเย็นสบายตอนเบรกแช่นานๆอ่ะ มันก็จะร้อนน้อยหน่อยเพราะลมมันระบายแบบคือมันสดๆเงี้ย มันจะเบรกได้ดีกว่าไงมันจะเบรกได้นานกว่า แล้ว ถามว่าดิสเบรกเบรกไหม้ได้ไหมเบรกไหม้ได้นะฮะแล้วก็จานก็คดได้นะถ้าเบรกนานจัด แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ที่ผมบอกถ้าแต่งดิสเบรกอ่ะ ก็คือมันจะวัด ว่าจานอ่ะมันกี่มิลแต่คือว่าตอนเปลี่ยนอ่ะมันเปลี่ยนยกชุดอยู่แล้วล่ะ แต่ที่ผมจะบอกก็คือว่าพอคุณแต่งดิสปุ๊บอ่ะมันจะใหญ่ขึ้นอ่ะมันก็ต้องติดปัญหาเรื่องล้อแม็กอีกเนี่ยว่ามันพอไหม เนี่ยครับล้อหลังเนี่ยเห็นไหมคุณเห็นไหมดูจานดิสดิเห็นไหม เนื้อมันน้อยอะไร พื้นที่มันน้อยกว่า แล้วไหนว่าผ้าเบรก เนี่ยผ้าเบรกแม่งก็อันเล็กกว่าข้างหน้าอีกเนี่ย แล้วเป็นไงผลลัพธ์ก็คือว่ารถกระบะ แต่งดิสหลังปุ๊บ มันก็ท้ายมันก็จะไม่ปัดถึงจะขับฝนตกคือจะขับหาเหวไงก็มันไม่ปั่นเงี้ยผมไปลองดูจริงๆอ่ะมันก็ไม่ปั่นจริงแล้วถามว่าเอาไปบรรทุก มันก็เบรกแทบไม่อยู่จริงๆนะฮะก็ต้องพูดก่อนนะครับเพราะว่าผ้าเบรกมันน้อยกว่าเพราะมันเป็นดิสเบรกของรถเก๋งอ่ะมันก็จะเบรกได้ตามสภาพที่คุณแต่งไปแค่นั้นเอง นะครับก็ต้องพูดถึงข้อดีข้อเสียของมันนะฮะ แล้วพูดเบรก ABS ปุ๊บก็ท้ายก็จะไม่ปัดก็คือว่าจะคุมพวงมาลัยได้ดีขึ้นคือต้อง พูดก่อนนะว่า นะผมไปลองให้ดูอ่ะ ขับฝนตกๆเนี่ยแล้วเหยียบเบรกสุดๆเลยอ่ะท้ายมันก็ มันมี ฉลับนิดนึงอ่ะมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีมันจะนิ่งเหมือนรถดิสเบรกสี่ล้อฮะถ้าเป็นดิสเบรกสี่ล้อมันจะนิ่งเลยนะฮะ คือต้องพูดก่อนว่าไอ้เบรก ABS อ่ะมันไม่ได้ช่วยให้ เบรกได้แรงขึ้นหรือเบรกได้มากขึ้นแต่มันแค่ทำให้ คุมพวงมาลัยได้ดีขึ้นหลักการของเบรก ABS นะครับก็คือว่ามันเบรกปล่อยเบรกปล่อยไงคือไอ้ตรง ข้างเสื้อเพลามันจะเป็นเฟืองๆอ่ะถ้าคุณไปดูเอานะฮะก็คือว่า มันแค่ทำหน้าที่แค่เบรกปล่อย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 เป็นพันๆรอบนะฮะ ก็แค่นั้นเอง อันนี้ผมขอพูดเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันนะครับก็ไอ้พวกรถกระบะที่แต่งซิ่งกันนะฮะคือคุณเห็นว่าไอ้แม่งแต่งสวยดิอ่ะเราก็ไปตามเขาครับคือคุณต้องเข้าใจรถก่อนนะว่ามันเป็นยังไงแล้วคุณอยู่ดีคุณไปตามเขาคุณไม่รู้เรื่องก็นั่นแหละก็เป็นตามในโทรทัศน์คือว่าลงทุ่งลงคลองเพราะว่าอะไรนะไอ้ที่วัยรุ่นฮิตกันก็คือข้างหน้าใส่ล้อกว้างกว่าไอ้ใส่225เลย ยื่นออกมานอกล้อไอ้เลื่อนออกมานอกรถเลย ข้างหลังใส่แม่งใหญ่กว่าเว้ยใส่265เงี้ยแล้ว ปิ้นออกมาเยอะๆก็เป็นไงก็ข้อดีคืออะไรคือการทรงตัวมันก็จะดีขึ้นคือมันเหมือนซูโม่ไงมันตัวมันจะกางขาเพื่อให้การทรงตัวมันจะดีขึ้นไงก็เท่านั้นเองแต่แม่ง มึงไปซื้อรถมาแล้วมึงไม่รู้ว่ารถแม่งไม่มีเบรก ABS แล้วก็ เป็นรถกระบะแล้วล้อหลังเป็นดรัมเบรกแล้ว ล้อหลังแม่งใหญ่กว่าล้อหน้าแล้วเป็นไงพอเบรกแรงๆปุ๊บรถมันก็หมุนดิ รถมึงใส่กล่องซิ่งไปด้วยโอ้โหเหยียบเต็มที่เลยแล้วเป็นไงเบรกปุ๊บหมุน น่ะก็เพราะว่าคือคุณ ไปตามเขาแล้วคุณแบบคุณไม่ศึกษาให้ดีไงว่าเอ้ยดิสหน้ามึงต้องใส่ให้ใหญ่ขึ้นนะเพื่อให้มันข้างหน้ามันเบรกได้มากกว่าเงี้ยคุณไม่รู้ไงแล้วก็ตกทุ่งตกคลองนะฮะกูว่ามึงแล้วนะก็คือถ้าคุณ รักการซิ่งจริงคุณต้องเข้าใจรถก่อนนะว่ามันต้องแต่งยังไงก็คือว่าแรง ความแรงระดับนี้มันต้องแต่งอะไรไปบ้างคุณต้องเซตอะไรไปบ้างนะครับว่าไม่ใช่อยู่ดีกูยัดยัดยัดใส่ไปปุ๊บน่ะก็เป็นอย่างนั้นนะก็คือว่ารถก็เสียของนะครับ ก็ ผมก็อยากจะฝากเท่านี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนายพลรื้อแหลกผมครับ